แหน่ท่านผู้ชมมากล้วย งามงาม สบายดีท่านผู้ชม มาแบบดังๆเนาะมื้อนี้กาสีผ้ากันไปเลาะว่าซั่นเด้ โอ้ยจักสิไปเลาะไสยังบ่ฮู้ตอนนี้หันกาพากันนั่งแวะกินสมอยู่เฮือนอันคุณพี่เนาะอีเหือใบ หลายคนก็ถามหาเอือใบเอือใบเนาะก็บ่เห็นเอือใบโดน <laughs> กุ๊กไก่ก็บ่เห็นโดนนะเด้เนาะกุ๊กไก่ คุณน่ะเธอกุ๊กไก่มันอายมันเป็นสาวเลยเด้พี่น้องมันอายแล้วเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวสิพาไปเลาะสวน กับอีแม่ว่าสิพาไปเก็บผักเบิ่งแน่อากาศดีดีมื้อนี้ลมโวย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 เนาะพี่น้องเนาะโอเค จะได้ไปหาเลาะเก็บผักกันเนาะพี่น้องเนาะ เอออันน่าก็เป็นสาวเลยเด้อนี่เด้อ อันนา
นะ นะ
อันนา แปว <laughs> ท่านผู้ชม
สวนจับ
ยังบ่ได้ไปฮอดไซดอกสิพาท่านผู้ชมไปแวะเบิ่งเพื่อนเฮ็ดเนาะก็แต่โดนเลยเนาะก็บ่ได้อัปเดตอิหยังก็มีหยังคืบหน้าคืบตาไปหลายสิ่งหลายอย่างเนาะแต่ว่าเฮาเข้าบ่ได้เนาะเพราะว่ามัน อ่าเฮาก็เอาก่อนเฮ็ดใส่แต่ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพื่อนมันเนาะทางหลังนี่แม่นเฮือใบเด้อ เนาะไป โอเคโอ้ยแดดแดดส้มนะปาก ท่านผู้ชม เพื่อนเฮ็ดอันอยู่หลังบ้านเนาะกะโดนโดนแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าเปลี่ยนไปแต่ว่าไว้บ่ได้อัปเดตหรือว่าถ่ายลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะว่าซาโอเคไปไปเบิ่งเพื่อนเฮ็ดเพื่อนฮ้อนนำกัน มากะแดดซองนะผากอยู่ได้นี่แล้วก็ได้ นี่เนาะท่านผู้ชม หากะเฮ็ดแล้วใหม่ๆมือเอาลงหันบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าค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 ่า นี่ อุ้ย นี่เด้เนาะ ประมาณสองพันก้อนนี่แหละเบิ่งใส่เบิ่งความใหญ่จะว่าเท่าไรนี่จักแมตรเนาะเอ้ยแกด แปดคูณสี่เมตรพี่น้อง ประมาณสองพันก้อนเด้อนี่เด้อ ฮ่านี่เนาะ อุ้ยอุ้ย นี่ นี่เด้อท่านผู้ชม นี่เนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม เฮ็ดประมาณสองพันก้อนสองพันกว่าก้อนเนาะเอ้ยแกเนาะ
อืม
อ่าอัดไว้แนวนี้บอกเฮ็ดจะได้ต่อบัดนี้
เสือมันก็ออกมาแล้วเขาจังไข่ฟาร์มติ
เออบัดเสือออกเลยจะเปิดออกบ่ประมาณจักมือเสือมันออกนี่
อ่า หอยมันก็สิบห้าวันพุ่นละ
เขามาหลอกให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่นี่ ประมาณสิบห้าวันบ่
อืม
จักวันเลยนี่
ฮักก็ได้ ได้สิบ สองสองอาทิตย์นี่แหละสองอาทิตย์นี่แหละ
โอ้ คิดว่า งามท่านผู้ชมบัดเฮ็ดออกหันจังสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกเทื่อนึงอันนี้พาเบิ่งขาวๆเนาะนี่ ตอนนี้เสือเฮ็ดมันบ่ทันได้ออกอู้งามอีหลีนี่สิได้มาถอดถอนบทเรียนเนาะเอ้ยแก่ดีแล้วนี่
คาดว่าอันวันที่สิบเดือนสิบเอ็ด
เอ
เฮ็ดจะออก
อ สองพันถ่วนบ่หรือว่าเท่าไหร่
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยก่อนท่านผู้ชม นี่เนาะประมาณ อ่าเดือนปลายเนาะฮอดบ่เดือนหนึ่ง
เศร้าแปดวันดิ
สิบแปดวันเฮ็ด
เศร้าแปดวันเลย
เศร้าแปดวัน
เศร้าแปดวันออก
เฮ็ดก็ออกแต่เฮาก็สิมาเบิ่งตอนเฮ็ดออกอีกโอ้ยมันน่าตื่นเต้นตอนเก็บอีกท่านผู้ชมเนาะ
ตอนเก็บอีกเลย
โอเค
ปิดนี่ลมมันสิบ่ออกอากาศมันสิบ่ออก
โอ
แต่ว่าใส่ฟ้าปิดนี่
้
อันมันมีลมมันเที่ยวนี่มันเสือเห็นสีแดงสะกว่า
อืมอืม
เอาเจียปิดเสือสีแดงไว้กว่า
แสดงว่า เจียปิดนี่เสือแลนไวกว่าเนาะเพราะว่าบ่มีอากาศออกแม่นบ่
นี่นี่มันมองนี่เสือมัน เสือมันนี่นี่นี่เสือมันขาวๆเห็นหมอนแต่ว่าตัวนี้นี่นี่นี่มันมันมีอากาศออกนี่สิบ่คักพอเจียปิด
อ๋อ อืม อ๋อ
เท่านานี่สิเอาแต่เจีย
ตัวนี้เขาให้มาบ่นี่
อ่าเขาซื้อให้มันบ่พอได้เอาเจียใส่
อ๋อเออเออ
นี่แต่ของเขาเบิดเขาให้เขาเบิด
ส่งอากาศมันสิออกเนาะ
เป็นชั่วเป็นหยังของเขาเบิด
เออเออ เฮาเฮาเฮ็ดจะได้นี่เฮาหดอีกบ่นี่ได้หดน้ำบ่
หดนะเนาะ หดหด
จักมือหดเทื่อหนึงนี่
ยังถ้าเปิดฟ้าออกยังสิหด
โอ้แล้วก็เริ่มหดเลยแม่นบ่นี่
เริ่มหดเลยเมื่อละสามเถื่อ
เออหดมือหนึ่งสามเทื่อท่านผู้ชม
เอาคูณเถอะ
โอ้คักๆเด้อเบิ่งนี่พี่น้องเฮือนเฮือนมากับบักใหญ่หนึ่ง ป้าโธ่เบิ่งนี่สามารถสร้างรายรับให้ได้หลายหมื่นอยู่ได้นี่เนาะท่านผู้ชม
ตอน ตอน ตอนมันดอกจังเพิงจังเพิงมันสีขาวเบิด
นี่ ถ้ามันดอกจังจังมาเบิ่งเนาะโอเคอะ ท่านผู้ชมไปจะได้ได้เบิ่งเฮือนเฮ็ดแล้วก็อันนั้นอันนั้นก้อนเฮ็ดแหละเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้มีดอกเฮ็ดถ้าเบิ่งอีกตอนต่อไปแต่บัดนี้ไว้สิพาไปเบิ่งหน่อไม้ <laughs> มันมันยังบ่ทันได้ไปเก็บผักจักเทื่อแล้วเนาะนี่ไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนเนาะไปไปเบิ่งนำกัน หน่อไม้นี่เก็บกินแน่แล้ว ท่านผู้ชมเอ้ย เด้ตัดกินแน่เลยปลูกเอง เด้หน่อมันเฮ็ดเซาเล่าขึ้นนะ เอาขี้เลื่อยมาใส่แล้วก็หดน้ำน้ำแน่ มันก็หลายปีแล้วแหละ มันเราก็ตัดมกเนาะเดี๋ยวเราตัดมก เด้ท่านผู้ชม เห็นบ่ สองหนอหมักเยอะ แล้วก็ป้ามันยาวขึ้นได้บัดนี้นะ โอเคเนาะ เบื้องนี้ก็เบื้องหลังเฮือนเฮ็ดพี่น้อง มีฟืนมีหยังนี่ในนี่แหละเพิ่นหิวเลยนี่เนาะตัวเนาะ ตัวเนาะ
โอ้สีใสๆเนี่ยจังได๋ก็ไปหิวอีกแล้ว พูน พูนเพื่อนขั้วกูเฮ็ดแล้วแหละยังแต่แอนข้างหน้าบัดนี้ เพื่อนขั้วเฮ็ดแล้ว
แน่นี่แลนตอนเจ้าของ ไก่กับเนาะเห็นเจ้าของมาแล่นหุ่มใส่รถได้ไก่นี่ ตอนนี้เฮือนครัวอีแม่เฮ็ดป้องกันไก่ <laughs> เฮ็ดไว้แต่งกินยามแลงยามกลนมันพี่น้องนี่ดิ อันป้องกันไก่เนาะบ่ให้ไก่มันเข้า เวลาแต่งกินมันจังบ่ยากเนาะนี่เด้ เราก็สานกระแตไว้จังซี่แล้วแหละสานเองเรา บัดยามลกมันก็มีแต่ลกมันแล้วตอนเพลนก็เฮ็ดแตงอยู่แตงกินอยู่พี่พี่และพี่น้องเอ้ย นี่บอนนอนพักผ่อนยามเว้นอีพอมีวิทยุอิหยังคักแน่นี่ นี่
กินดอกมาเลยกินสี่โมงคุณทำสุด
นี่ จักหน่อยเฮาก็สิเกียมไปเก็บผักเนาะนี่สิพากันไปเก็บผักไก่กับเฝ้าอยู่อยาก บ่ทันได้เกลือมันเจือเนาะเฮาสิไปเก็บผัก
สี่โมงคุณ
กับยิงแม่ว้า เอ้ย สวนมองอันนั้น อันนั้นอิหยัง <laughs> บอลสิไปเก็บผักนะเราต้องหมุนล่ำมันไปมันนี่สูงสูงหน่อยท่านผู้ชมท่วมหัว นี่เนาะอยู่เวิ้งตัวนี้ก็อ่าปลูก ปลูกผักกิน อ่าปลูกว่าสีไข่ปลูกกกหมากหุ่ง ที่จริงเขาก็ปลูกหลายปลูกหมากพริกหมากพายหั่นแหละ แต่ว่า น้ำเวลาฝนตกเลยน้ำมันเสาะมากนะ แล้วมันก็เปื่อย แต่ว่ากกหุ่งนี่พ่อสิได้กินอยู่ดอกบัดลกกกมันออกนี่ ได้กินเนาะพี่น้องนี่
กูห่อคิดเลย
นี่ ได้กินอยู่นี่แนวนี้นะ บัดลกมันออก นี่กกคาก็ได้ มือนี้หัวลมออกเด้อท่านผู้ชมเอ้ย สิหนาวเลยแหละเบิดเลยแหละฝนนี่หัวลมออกเลย โอเคท่านผู้ชมโอ้ ผ้าบูป่ามัน
ได้ให้นี่ได้ปีนี้ได้
นี่ปีนี้บ่บ่ได้เสียหญ้าหลายเถื่อเนาะเสียเถื่อเดียวบ่แม่ มันก็เลยอยากหกแหน่จักหน้อย หักซ้ำนี่หันก้นได้สบายซ้ำนี่นะ มันยาก เสียนก้นมันเบิดแถวนี้ <laughs> มันมันดิบโลหนึ่งหกร้อยปีนี้ท่านผู้ชมเอ้ย แต่ว่าปีใดบ่ฮู้ว่าต่อไปมันสิโลเท่าไหร่ จุ๊บจุ๊บอ้อ เดี๋ยวไปหอดหมองเก็บผักให้จัง อันนั้นเนาะยังเบิ่งน้ำกันเนาะหอดแล้วท่านผู้ชมปลาผักตำนิน อุ้ยมีแต่หยอดงามๆ ยิงแม่ขึ้นกระต้อเราได้เราเห็ด
พักก่อนเด้อ
ตายมีแต่หยอดงามๆท่านผู้ชม
พักก็อยู่ป่ามันต้นนี่มันท่าบ่อยากงามปานใด
คันทางมันต้นออกนี่ส่วงเฮาสิปลูกมันต้นนะผักงามงามได้นี่ เออ นี่แน่ท่านผู้ชม มีแต่หยอดงามๆ
เอาพอลง อะไรเดี๋ยวมันเอาที่เขา
นี่ทางผู้ชม เออ เก็บผักอันนี้แล้วผักหยอดมันต้นนี่บ่แม่นหยอดมันต้นตัวนี้ได้ต้องเฮากินนี่คนละหยอดเนาะพี่น้องมันต้นหยอดมันต้นสำหรับกินกระต่างหาก
มันไม่ได้กินได้ นะมันส่วนสำหรับกินก็อยู่เพื่อนประแบด เพื่อนประไหวจะ
นี่เนาะ ป้ามีแต่หยอดงามๆ
เห็นกูแล้วน่าขึ้นต่อนี่
ยิงแม่ขึ้นกระต่อ นี่เด้ทางผู้ชม นี่แต่หยอดงามๆ
นี่เด้ทางหลังที่เป็นหยองงามๆ
ขึ้นกระต้อเด้อนี่พี่น้องเลย นี่ อุ้ยผุ่นเบื้องนั่นอุ้ยแม่มีแต่งามๆนี่ ลายอีหลีพี่เจะต้องไปยื่นเบื้องนั่นนะคะ เบื้องน่ะงามๆพี่น้องเลย มีแต่สวนมันสำปะหลังเด้อพี่น้องเอ้ยเลี้ยวสุดแสงหูแสงตาเนี่ย จักสิได้เท่าใดเนาะ ถ่ายปีจังสิสรุปให้ฟังเบ้อ <laughs> ปีนี้อีแม่ว่าได้อยู่ประมาณสองแสนบาท ลกเบิดดีเนาะว่าเฮ็ดลายนะโมเมนเฉพาะแต่เวิร์กนี่เนาะอยู่อัน อยู่แปลงอื่นก็มี ท่านผู้ชม ตอนนี้ออกมาแต่ป่ามันแล้ว ออกมาแต่เก็บผักตำนิ่นเดี๋ยวเนาะผักตำลึงภาษาไทยว่าเนาะแต่ตอนนี้เราจะไปเก็บผักบักอื้อต่อ ไปเก็บยอดผักบักอื้อต่อตอนนี้นะ มึงแน่หัวลมออกลมแห้งแห้งแห้งเด้อ โอเค เก็บผักบักอื้อต่อเนาะ อันเก็บผักนี่จะเอาไปหนึ่งไปหนึ่งใส่กับปลาเนาะหนึ่งปลาใส่ผัก
ท้องทางแป้นเบิ่เลยจักมีจักบ่อพังอื้อก็ได้
เมนูมื้อแรง โอเค ไปเบิ่งจักมันสิมีจักบ่เลยเนาะ
โอ้
จักแม่นทางถึงเบิดแล้วก็บ่จักตอนนี้เขาเขามาปลามันต่อ
ย มีทางหญ้าแป้นเบิ่เลยเนาะ
แม่เก็บแล้วเว้ย นี่แม่เก็บยอดผักบักอื้อเลยเนาะ นี่ พ่อได้หนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย
พอได้เมื่อหนึ่ง
พ่อได้เมื่อหนึ่งมื้อแรง
ไอ้ ป้า
หนึ่งใส่ปูใส่ปลา
เก็บอยู่เฮือนแม่นี่เด้อู้คือบ่เขาเอาสิเนี่ย
มีแต่หยอดงามๆป้าอยู่พี่มีแต่หยอดงามๆ นี่ นี่ ตีหอดงามๆท่านผู้ชม เลาะเก็บผักกับเลาะเก็บน้ำปลาน้ำลงนี่สิพี่น้องเอ้ย ได้ยินบ่เสียงน้ำพี่น้อง
โอ้ย
ลงไปหันแม่น้ำหวยเสียงน้ำไหลดังดังมันมีตาดน้อยๆเองแน่ตาดหนึ่ง
งานต้นตาดนั่น
หรือว่าสองตาดนี่แหละหากเห็นแต่ตาดเดียวแต่ยังหน่อยไปหลินอยู่ หากมันเป็นป่าเป็นดงแถวนั้นนะคนบ่คอยไปหรอกมีแต่เข้าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนใส่
อ่ะงามพ่อยทางมือ
นี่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 
นี่งามงาม
งามๆพี่น้องเอ้ย
ผักมือเดือนสิบสองกินแสบเด้อพี่น้องเอ้ยมันบริจางที่ยำโฮเดือนหกได้
นี่แม่มาอื้อหน่อยแม่
ใช่
อันเดอันเด เด
โอ
พอดีหนึ่ง
้ เอามาหนึ่ง
เป็นตาหักตอกออกอยู่พี่น้องเอ้ย
เอามาหนึ่งให้หนึ่งให้อันน่ากิน เหยาะมันนำ
จะเบิ่งท่านผู้ชมอยู่สวนยางบรรยากาศ หัวลมออกว้ายมวน มึงแน่นี่
ย่างมีหนึ่งนี่
โอ้ธรรมศาสตร์ป้าหน่อยางมีดหนึ่งกีดซองมีดเต็มกระโปะ
ต้องมีก็เต็มโป๊ะ
โอ้ต้นยางใหญ่เลย มวนเด้นี่ท่านผู้ชมเอ้ย นี่
งามมันเป็นปี เนี่ยตัวนี้พวกนี้ย่างมีเที่ยว
หัวลมออก
อืม
ใช่ค่ะเออนะ
นี่เนาะ มีเที่ยวมีกระโปะ
แม่ท่านผู้ชมเอ้ยกรีดมีเดียวเต็มโปเต็มโป
นี่ เที่ยวแล้วแถวนี้มันผูกมันละวานเนี่ยพอกูจะได้อย่างคนหลัก
นี่เด้ นี่ญาติกันกับขี้ลักขี้ลักกลายลาย
ญาติกัน ญาติกันกับผีหลักจะได้
ย่างเป็นราคาบันนี้ขี้ลักกะลายพี่น้องเอ้ยตีแต่ว่าเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนยามแรงกลับมาย่างเสียอะไร
นี่แหละมันกูหลอกไปไหนเนี่ยมันกู
นี่เนาะ ต้องได้กรีดแล้วอะไรยอดย่าแล้วแล้วก็ต้องได้กรีดคุ้มเอออันนั้นกู้คู่มือ
นี่ช่องนี้กันนี่
นี่
ช่องนี้เต็ม เบิ่งแน่พวกนี้ยุงมันเห็ดไก่ใบใบใบ ลุงปนเทิงปนหนึ่ง
โอ้เป็นตามันสีตายไว้เถอะเว้ย
จังเลย อย่างนี้แล้ว
ซัมบาอันนั้นใส่ให้งานมันนักได้นี่แนวนี้
ช่องมีว่าแล้วเต็มเนี่ยมันบริกู
อ้าน้องท่านผู้ชมเอ้ยขย้อนว่าบ่ให้ได้มือละสี่ห้าพันสี่ห้าพันบาท
ประกาศย่างในโทรศัพท์
นี่เด้ท่านผู้ชม นี่พัก นี่เด้ ก็ได้ไรเติบเนาะนี่เนี่ย
พูดมันหลายๆพูด
เออ
เอ้าสิไปว่ากินมาหุงอีกนี่
นี่ เนาะเออน้ามาคุ้งได้มาจะใส่ไหม
เอ้าแบกมาเมื่อวานนี่
แล้วก็มาคุ้งน้ำเนาะท่านผู้ชมเนาะ
พูด
ท่านผู้ชมมาเด้อ ยิงแม่ผู้ดีเกลือไก่ มึงแน่ท่านผู้ชม ผู้ดีเกลือไก่น้ำ มาเด้อมาเด้อ กินมาคุ้งส้มไก่ ไก่มันยังว่าท่านได้มาหลายปันไดเพราะว่ามันยังแต่เว้นยังไปหากิน ไก่มันไปหาอยู่หากินเด้ท่านผู้ชม แม่ได้หลายพ่อแม่มาคุงเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ยิ่งแม่ไปแบกเอาบักคุงอยู่สวนอันนั้นสวนมันเนาะ ออร์แกนิกเด้อท่านผู้ชม
ไก่มันทัดมาเบิดนี่ มันจะไก่พวกบ่ไปใช้นี่ ไก่ผู้
ไก่มันไปเลาะหากินอ้าวแตก
ไก่ผู้ใหญ่มันบ่มาจักดีแล้วค่ะบ่คำ
มาคุง
มันได้แบกมานั่นแกอีเกตว่านี่ ไปกินไปช่องหน่วยซ้ำ
เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนั้นน่าเอาเปลือกหุ่งเพื่อน
แล้วเขาใช้ทงแล้วมันบ่มาลืม หนึ่งให้จับป้า
เอ้ยดีใจดีใจดีใจเองไปไปยังยัง เออ ตัวหนูดีใจ เห็นเจ้าของหันดีใจเอาแถวว่าตัวหนู ท่านผู้ชม <laughs> กลับมาแต่สุพรรณแล้วเราได้มองนั่งแล้วก็สิมารีวิวใหม่ ได้มาคู่ซุกมาตอนอันหน้า เลือกกินเพราะว่า <laughs> อ่าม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 ากินมากิน แล้วก็มาอื้อบ่ถ้าได้สุกถึงสิเอาเมื่อหนึ่งให้อันหน้า <laughs> แล้วก็ ผักตำนิน <laughs> ผักมะเขือโอเค เบิร์ดตัวนั่นแหละ พอ กะสิเอาไปหนึ่งใส่ป้ามื้อแรงเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ อาหารมื้อแรงก็สิมีอ่าเนียนมะเขือแล้วก็หนึ่งปลาลวกผักเบิดเท่านั้นเนาะท่านผู้ชมอันยังตำแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกนี่ขาดบ่ได้พอดีเนาะเพราะว่าอีพ่อหันมักแห้งอีหลีอีหลอเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ค่ะก็แม่นเบิดตัวนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อติดตามไว้คลิปหน้าเด้อถ้าว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดใจกดแชร์ให้แน่เด้อท่านผู้ชมเด้อจังสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบใจหลายๆที่รับชมจนจบเนาะบ๊ายบาย